สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาชิมกาแฟครับผม ของใหม่ <laughs> ผมก็เพิ่งบ่เคยกินครับ เป็นไอ้กาแฟขั่วบดครับผม หอมๆ ครับ ผมยังบ่ทันเคยกินครับ มันก็เป็นของแปลกใหม่สำหรับผมอยู่ <laughs> นี่ครับ ลงทุนซื้อนี่เลย นี่ครับ ถุงกาแฟครับ 15 บาทครับ ร้าน 20 บาทนะครับ มีขาย เดี๋ยวลองเลยครับ ลองเลย มันปกติจะกินแบบฟรีซดรายครับ แบบนี้ยังบ่เคยกินครับ ลองเบิ่ง แต่ว่ารู้สึกว่ามันหอมๆ ครับ เนี่ย เอาลองมาส่วนนี้ก่อน นี่ ลองกันครับผม น้ำร้อนใส่ลงไป แช่ไว้ก่อนครับ เล็กน้อย ถอย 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 ถอยก่อน นี่ครับ แบบนี้ครับผม จะโอเคแล้ว นี่ แบบนี้นะครับผม เอาให้อิ่ม